สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับการแพทย์8นาที เย้ การแพทย์8นาทีวันนี้วันที่ 27 สิงหาคม 2564 นะครับอยู่ผมนายแพทย์โอฬาริก มุสิกวงศ์นะครับ ก็วันนี้ยังไม่เที่ยงคืนนะ 5 ทุ่ม 19 นาทีนะครับ ท่านใดเข้ามาแล้ว บอกกันสักนิดนึงนะฮะภาพและเสียงเป็นอย่างไรนะครับ ภาพก็อาจจะดูโทนแบบใส่ฟิลเตอร์นะญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยดูไม่ได้สว่างมากนักนะครับ เสียงเป็นอย่างไรบ้างครับมีท่านทักมาแล้วนะฮะคุณฮานาฟีสวัสดีครับ บอกแมนยูได้โรนัลโดเขาสวมเสื้อแล้วไหมสวมเสื้อหรือยังนะครับ รอดูรอดูนะครับ ภาพและเสียงโอเคเนาะโอ้คุณธนาฟีบอกสุขสันต์วันเกิดเช่นกันนะครับขอบคุณครับ คุณเอสนะคุณเอ็ดดี้สวัสดีครับ ชัดนะโอเคนะครับ ชัดทั้งภาพและเสียงโอเคนะครับ ถ้าอย่างนั้นหมอ ขออนุญาตเริ่มเลยนะครับเนี่ยอาจารย์พิกุลบอกหมอเกิดวันนี้เหรอใช่ครับใช่วันนี้วันเกิด <laughs> แผลเป็นอย่างไรบ้างครับ แผลเป็นอย่างไรบ้างโอเคโอเคโอเคคุณพันภัยบอกว่า ที่แถวบ้านชัดเจนดีนะที่กำแพงโอเคอยู่นะครับ <laughs> นะคุณพิซซี่บอกขอดู <laughs> บัตรประชาชนไม่ให้ดูบัตรประชาชนให้ดูไม่ได้ภาพก็จะโทรมๆหน่อยนะครับอ่ะโอเคนะครับ ก็แน่นอนนะฮะวันนี้วันเกิดตัวเองนะ Happy Birthday to me นะฮะแล้วก็เป่าเค้กแล้วเรียบร้อยนะฮะก็รู้สึกว่าการวันเกิดตัวเองเนี่ยนะครับ วันนี้ได้อ่านคำอวยพรนะครับจากท่านอื่นๆนะครับที่ลงมาใน Facebook ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากจริงๆนะครับ แล้วก็การได้อ่านคำอวยพรเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการได้เตือนตนเองด้วยนะว่าเราต้องทำอะไรบ้างในปัจจุบันและอนาคตนะครับ รวมถึงหมอคิดว่าพออ่านคำอวยพรเนี่ยทำให้ตัวเราเองเห็นภาพ ตัวเราเองชัดขึ้นระดับหนึ่งเหมือนกัน เช่นหลายๆท่านก็อวยพรบอกว่าให้ทำงานให้เต็มที่เหมือนเดิมอยากทำอะไรที่ทำได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีท่านที่แน่นอนอวยพรวันเกิดก็จะเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องดีๆนะโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพนะครับ โอเคก็เลยขออนุญาตมาตกผลึก3ข้อนะฮะ3ข้อสิ่งที่จะเอาไว้เตือนตนนะเตือนตัวเองว่าปีหน้าอาจจะเด้งขึ้นมา บอกว่าเฮ้ยโอลาลิก ในวันเกิดปี 2564 นะโอลาลิกพูดอันนี้ไว้โอลาลิกได้ทำหรือยัง นะครับ3ข้อ อันแรกคือสุขภาพนะครับเป็นสิ่งสำคัญ นะครับ อันที่2หาอิคิไกของตัวเองให้เจอนะครับ อันที่3หาความสัมพันธ์ที่ดีให้เจอนะครับทำ3สิ่งนี้นะสุขภาพ อิคิไก แล้วก็ความสัมพันธ์นะครับ สุขภาพคืออะไร คือสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจนะครับ ก็ต้อง เล่าให้หลายๆท่านฟังว่าเฮ้ย พอแก่แล้วไม่ค่อยดีนะ <laughs> เรื่องสุขภาพนะสุขภาพกายนะสุขภาพกาย ตอนเราอายุน้อยๆเราก็สดกว่านี้เราเล่นกีฬาด้วยนะออกกำลังกายเยอะมากเลยนะฮะ เป็นคนแข็งแรงในสมัยก่อนนะโหแข็งแรงจริงๆนะเรารู้สึกเลยคือไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยคือไม่ได้แบบ แข็งแรงแบบมาราธอนมากนะแต่ว่า เราไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับแต่พอมาอายุมากขึ้น เลยหลักสี่มาแล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่า ร่างกายเราไม่เหมือนเดิมอะผิวหนัง <laughs> มีริ้วรอยเนาะกล้ามเนื้อก็เริ่มเพลๆ พุงซิกแพคหายไปไม่เหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่เป็นปัญหาที่สุดของตัวเองสุขภาพตัวเองตอนนี้นะคือเรื่องของปวดบ่าปวดไหล่ นะครับ หลายๆครั้งเนี่ยหมอปวดมากจนทำงานไม่ได้ต้องนอนพัก นะต้องนอนพัก แล้วก็ เป็นคนที่เซนมากเรื่องปวดคอเนี่ยก็จะเคยตรวจถึงกับเข้าแบบ MRI นะไปเช็คมันมีอะไรหรือเปล่าใน กระดูกต้นคอของเรานะครับ ยิ่งช่วงที่ผ่าตัดเยอะๆเนี่ยเยอะจริงๆเนี่ยผ่าตัดแทบทุกวันเนี่ยโหอาการเยอะมากเลย นะครับ จนถึงว่าอยู่ดีๆแบบปวดมากจนอาเจียนแล้วก็ได้ไปตรวจหาเหตุมาหมดแล้วเข้า MRI เรียบร้อยนะครับ ยังไม่เจอสาเหตุที่ชัดเจนแต่อาการเนี่ยมีแน่นอนนะเรื่องของอาการปวดนะครับ ส่วนมากจะเป็นตอนที่1นอนน้อยนะครับ อันที่2คือ ผ่าตัดเยอะๆ พักหน่อย ผ่าตัดเยอะๆนะครับทำงานที่อยู่ posture เดิมนานๆมีเลยนะครับแล้วก็เป็นเยอะจริงๆเป็นแบบ เวลาฝังเข็มเนี่ยกล้ามเนื้อกระตุกเลยคือแปลว่า คิดว่าเป็นผลจากของกล้ามเนื้อ ระดับหนึ่งเลยเพราะว่าฝังเข็มที่ไรเจอ taut band taut band คือลักษณะของกล้ามเนื้อที่มัน หดเข้ากันไปอย่างเงี้ยนะครับพอฝังเข็มก็จะมีการสลายตัวของตัวเนื้อเยื่อ แล้วเราก็อาการปวดก็หายไปอาการก็ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ก็อยากบอกทุกท่านนะฮะสุขภาพกายสำคัญมากจริงๆ การที่สุขภาพกายไม่ดีเราทำงาน ไม่ได้ดีหรอกก็ต้องบอกงี้นะครับหมอเคยต้องแบบ ต้องนอนพักอ่ะ แล้วถึงจะกลับมาทำงานได้กลายเป็นว่าเราเสียเวลาในการนอนพักไปแทนที่เราจะได้ทำงาน นะครับ อันที่หนึ่งนะสุขภาพกายอันที่สองสุขภาพใจ นะครับ โดยส่วนตัวก็คิดว่าเป็นคนที่ยังมีสุขภาพใจที่ดีนะครับ อาจจะมี บางอย่างมากระทบกระทั่งจิตใจบ้างซึ่งเป็นเรื่องปกติของชีวิตใช่ไหมทำงานแล้วมี ไม่ได้เครียดเรื่องของการทำงานหรอกแต่ว่าเป็นการเครียดเรื่องของคนมากกว่า มีสิ่งที่มากระทบจิตใจซึ่งหมอคิดว่าเป็นเรื่องปกติ สิ่งที่ทำคือทำจิตใจของเราให้ กลับมาเป็นปกติให้เร็วที่สุด คุณได้ นะครับ รู้ตัวเองรู้เท่าทันตัวเองว่าสภาพจิตใจเราไม่ดีแล้วต้องหา วิธีแก้ไขซึ่งหมอคิดว่าวิธีแก้ไขที่ดีคือการทำ นั่งสมาธิ นะครับมีสติอยู่ตลอดเวลาหมอคิดว่า อันนี้ช่วยได้จริงๆนะครับช่วยได้จริงๆแล้วก็พยายามหา ทางนะครับในการผ่อนคลายจิตใจอารมณ์ของเราซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เคยคิดเลยบอกเลยนะครับจนกระทั่งได้ฟังอาจารย์หมิวนะเป็นนักจิตวิทยานะครับ อาจารย์หมิวก็บอกว่าจริงๆแล้วชีวิตคนเราเนี่ยจิตใจคนเราเนี่ยเหมือนเขื่อน นะครับระดับน้ำคือความเครียด ในสมัยก่อนเนี่ยคนเราเนี่ยมีประตูน้ำระบายความเครียดเนี่ย ระบายน้ำในเขื่อนเนี่ยหลายทาง ซึ่งหลายๆคนอาจจะมีหลายวิธีเช่น ไปออกกำลังกาย ไปเที่ยว ไปสังสรรค์กับเพื่อนฝูงอย่างนี้เป็นต้นแต่พอโควิดเนี่ยประตูน้ำพวกนี้มันปิดไป นะครับทำให้ สภาพจิตใจของเราเนี่ยความเครียดของเรามันเอ่อล้นนะครับ ซึ่งกลับมานะโดยส่วนตัวเราก็คิดเอ๊ะจริงหรือเปล่า แน่นอนนะว่าชอบเป็นคนชอบเดินทางนะชอบออกไปเจอคนเจอเพื่อนเจอฝูงเล่นกีฬาก็ชอบเล่นกีฬาประเภททีมนะครับพอโควิดปุ๊บประตูเขื่อนมันก็ปิดนะ <laughs> ตลกจังสิ่งที่ทำไงช้อปปิ้งฮะตอนนี้มี กลุ่มเนาะกลุ่ม จัดโต๊ะคอม <laughs> ชอบมากเป็น คือโอเคเป็นคนชอบ gadget อยู่แล้วใช่ไหมฮะแล้วก็ยิ่งพอได้เจอคนที่มี ชอบสิ่งคล้ายๆกันนะ เราก็เพลินอ่ะเข้าไปแล้วก็ดู คุยสนุกเหมือนนั่งคุยกับเพื่อนที่ชอบสิ่งเดียวกันนะครับ ก็นั่นแหละฮะโอเคอันที่1นะคือสุขภาพกายและใจเป็นสิ่งสำคัญ ข้อ2ครับ หาอิคิไกของตัวเองให้เจอไวๆนะครับ อิคิไกคืออะไรอิคิไกตามหนังสือที่หมออ่านมาแล้วกันนะครับอิคิไกก็มีหลายทฤษฎีเนาะแต่ว่าหมอชอบ อันนี้นะครับคือประกอบไปด้วย4วง วงแรกคือทำสิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราถนัด สิ่งที่โลกต้องการ และอันที่4คือสิ่งที่เราทำได้ดี นะ สิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราถนัด สิ่งที่โลกต้องการ สิ่งที่มีคนจ่ายตังค์ให้หรือเปล่า <laughs> ลืมอีกแล้วนะฮะบล็อกอีกแล้วนะฮะเรื่องอิคิไกโอเค ยังไงเนี่ยสี่วงนี้คือพยายามหาให้เจอนะครับหลายๆครั้งเนี่ยเราทำสิ่งที่เรา รักและ พูดตามหนังสือนะสิ่งที่เรารักแต่ว่า โลกไม่ได้ต้องการอ่ะไม่มี คนยอมไม่สามารถหาเลี้ยงชีวิตได้นะครับไม่สามารถหาเลี้ยงชีวิตได้ ก็มันก็จะคือเป็นงานอดิเรกใช่ไหมครับเราก็ต้อง ใช้เวลาทำงานอดิเรกเนาะโดยที่เราจะต้องทำงานประจำของเราเพื่อ หารายได้มาหล่อเลี้ยงชีวิตเราและครอบครัวอย่างเงี้ย บางทีชีวิตมันก็ต้องแบ่งออกเป็นสัดส่วนเกินไปเป็น part เกินไป ทำงานในเวลา8ชั่วโมงโดยไม่มีความสุขเลยเพื่อที่จะมา เอาเงินมาหล่อเลี้ยงชีวิตและครอบครัวแล้วก็รีบเจียด เวลาส่วนหนึ่ง ไปทำสิ่งที่เรารักคืองานอดิเรกอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งใจหมอนะก็รู้สึกว่า ถ้าเราได้จุดกลมกล่อมตรงกลางนะได้ทำสิ่งที่เรารักด้วยนะครับได้ทำสิ่งที่โลกต้องการเนาะ ได้ทำสิ่งที่ มีคนจ่ายตังค์ให้นะครับหมอคิดว่ามันจะเป็นจุดกลมกล่อมนั่นแหละนะครับนะ ทำให้เราตื่นขึ้นมาทุกวันเนี่ย ทำงานเหมือนไม่ได้ทำงานจริงๆทำงานเหมือนไม่ได้ทำงานทำสิ่งที่เราชอบทำนะครับสิ่งที่เรารักนะครับ ถามว่าตัวเองณวันนี้นะตัวเองณวันนี้นะครับ หาอิคิไกของตัวเองเจอหรือยังถามตัวเอง ก็คิดว่าเจอระดับ หนึ่งนะครับ อาจจะไม่ได้เป็นจุดกลมกล่อมที่อยู่ตรงกลางพอดีมากนะแต่ก็ คิดว่าใกล้แล้วนะครับคิดว่าใกล้แล้วนะครับ ก็มีความสุขนะก็มีความสุขในการ ทำงานตอนนี้นะระดับหนึ่ง <laughs> ระดับหนึ่งนะครับระดับหนึ่งทีเดียวโอเคอันนี้ข้อที่2นะหาอิคิไกของตัวเองให้เจอเร็วๆนะครับ อันที่3คือ หา good relationship นะครับ หาความสัมพันธ์ที่ดี ความสัมพันธ์ที่ดีทั้ง ต่อตัวเองนะครับ ต่อครอบครัว ต่อเพื่อนฝูงนะครับ หมอก็คิดว่าตอนนี้ชีวิตเรามีความสุขเรามี relationship ที่ดีกับคนในครอบครัวนะครับกับลูก กับภรรยานะครับ กับคุณพ่อคุณแม่ นะกับ พี่ๆน้องๆนะ กับ คนรอบข้างนะครับ ก็คิดว่ามีชีวิต good relationship ที่ดีมีเพื่อนที่ เวลานั่งกินข้าวด้วยกันแล้วหัวเราะกันคุยกันนะอย่างเงี้ยเรามีนะครับ ก็คิดว่าเป็น ชีวิตที่ดีนะตอน อายุขนาดนี้นะครับแล้วก็คิดว่าถ้าในอนาคตไปแล้วก็ จะ ยังพยายามสร้างความสัมพันธ์ที่ดีอย่างนี้ต่อไปนะ keep relationship ที่ดีต่อไปเรื่อยๆนะครับ คงจะพยายามไม่ trade off ความสัมพันธ์ที่ดี กับเรื่องอื่นๆแล้วเพราะเรารู้แล้วว่า การที่เรามี ความสัมพันธ์ที่ดีมันทำให้เรามีความสุขจริงๆนะครับ จริงๆชีวิตคนเราก็จะอะไรไปมากกว่านี้ล่ะ ได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาเนาะได้ กินข้าวแล้วก็หัวเราะกันได้คุย แล้วก็มีความสุขร่วมกันได้ดูทีวี แล้วก็คุยกันนะดูละครด้วยกันนะครับอย่างล่าสุดดูเรื่องปลายจวักไม่เคยดูเลย การได้นั่งดู อะไรแล้วก็คุยกันไปเรื่อยๆก็เป็นชีวิตที่มีความสุขดีมากนะครับ ก็นี่แหละครับหมอคิดว่า3สิ่งนี้นะ1นะครับเรื่องสุขภาพนะเป็นสิ่งสำคัญทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจ อันที่2นะ หาอิคิไกของตัวเราเองให้เจอนะครับ อันที่3คือหาความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ แล้วก็ขอเตือนตัวเองไว้นะปีหน้านะครับอยากให้คลิปนี้เด้งมาและเตือนตัวเองว่า เราทำ3สิ่งนี้ได้ดีจริงๆไหมนะครับผม โอเค นะครับ อุ๋มอุ๋มสวัสดี รู้สึกถึง รสอาหารเหรอ <laughs> นะครับ เอ็มบอกว่าวันนี้มาเป็นไลฟ์โค้ชใช่ไหมก็นั่นนะฮะนะพอคนเรา ถึงอายุจุดหนึ่งเราก็อยากแชร์ประสบการณ์และกันชีวิตแล้วก็ที่สำคัญคงเอาไว้เตือนตนเนาะคงเอาไว้เตือนตนว่า ปีหน้าก็ ไม่ต้องหลุดไปนอกจากนี้แหละ นะครับ นะ โอเคหลายๆท่านเข้ามา Happy Birthday นะครับนะ Happy Birthday โอเค นะครับ มีคนบอกว่า ผมบอกว่ามีปากกาลามี่เยอะมากๆฮะ ก็นี่ฮะหา relationship ที่ไม่เจอเนี่ยแหมมีปากกาลามี่ใคร Happy Birthday ปากกาลามี่มาเราก็จะรักมากนะ ให้ดู ตัวอย่าง <laughs> นะฮะเนี่ย โอเคอีกอันหนึ่งที่พยายามทำนะคือพยายามเป็น The Minimalist นะฮะ ก็หวังว่าจะทำได้นะฮะ คือพอเป็น The ไม่ใช่ The Minimalist แบบ เป็นคนที่มีข้าวของเยอะๆจริงๆเราก็ไม่ได้อยากมีข้าวของอะไรเยอะๆนะครับแต่ว่ามันต้องผ่านจุดนึงแหละเราคิดเองนะว่าเอ๊ะมีแล้วก็ดีอะแต่ไม่มีก็ได้อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะทำได้จริงหรือเปล่านะ <laughs> โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านจริงๆนะฮะที่มาฟัง คนเก่าเล่าความหลังนะฮะก็ไม่ได้ความหลังมากนะจริงๆเป็นเรื่องของในอนาคตของเรา นะครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะจริงๆจริงๆจริงๆนะ อ๋อต้องมีแจกลูกเพจ <laughs> โอเคฮะพยายามนะได้เดี๋ยวจะ ขออนุญาตแจกน้ำแก้ควยแล้วกันฮะเหลือเยอะมากๆเลย <laughs> นะฮะก็นะครับขอขอบคุณอีกครั้งจริงๆนะฮะแล้วก็ขอ ให้คำอวยพรนะครับตอบแทนกลับคืนทุกท่านนะร้อยเท่าพันทวีนะครับผมโอเคแล้วยังไงเราพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้การแพทย์แปดนาทีเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับผมสวัสดีครับ <laughs> อย่าลืมนะฮะซื้อน้ำแก้ควยก็ได้นะ <laughs>